สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาเนาะค่ะบ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะกับการทำเกษตรเนาะค่ะสวนเกษตรหนึ่งไร่เนาะค่ะมื้อนี้พาพี่น้องเนาะค่ะมาเบิ่งเห็ดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางรมเทาเนาะค่ะที่เฮาเพาะไว้ ทีนี้ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะก้อนหนานี่จะมีปัญหาเนาะค่ะก้อนเห็ดเนาะค่ะเห็ดนางรมเทานี่แหละมันมีหนอนนะคะเฮาก็เลยเอา ก้อนเห็ดนี่ไปตากแดดเนาะค่ะไปตากแดดแล้วเฮาก็ ตากแดดไว้มื้อนึงเนาะค่ะ แล้วเฮาก็เอามาใส่ไว้ในโอ่งเนาะค่ะปรับอุณหภูมิลดน้ำอิหยังเขาปกติเหมือนทุกวันเนาะค่ะ อันนี้มามื้อนี้เนาะค่ะประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะออกดอกให้เฮาได้ได้เบิ่งแบบนี้แล้วพี่น้องนี่แหละค่ะดอก ดอกของเราก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นคำแนะนำเนาะค่ะจาก ผู้ที่เฮา ซื้อก้อนเห็ดนำเนาะค่ะเดี๋ยวพิกัดเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาจะปักตะกร้าไว้ให้เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เฮาเฮารู้สึกว่าเอ่อเฮาเพาะแล้ว เฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วเออโอเคมันมีดอกเห็ดขึ้นมาให้เฮาเก็บเนาะค่ะก่อนหน้านั้นเฮาบ่รู้เนาะค่ะแล้วเฮาก็บ่กล้าถามเพิ่นเนาะค่ะย้านเพิ่นแบบเออบ่ให้คำแนะนำอีหยังซี้เนาะพอที่นี่เพิ่นให้คำแนะนำมาแล้วเนาะค่ะแล้วก็ได้ผล นะคะสำหรับเฮานี่คือเฮ็ดแล้วได้ผลนะคะ นะคะ ดอกก็จะเป็นแบบนี้ นะคะออกดอกมาให้เฮาเลยเราวิธีสังเกตเนาะค่ะก้อนเห็ดที่มีหนอนเนาะค่ะเป็นแบบใดนะคะเบิ่งพี่น้องบางทีเฮาบ่เห็นตัวเด้อค่ะอันนี้มันจะเป็นเหมือนขุยๆนะคะ มันจะไม่ปกติเนาะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นำ นะคะเป็นขุยๆเหมือนมีเม็ดๆอีหยังมานี่ค่ะ ประมาณนี้ นะคะอันนี้ก้อนเห็ดที่มีหนอนนะคะนำไปตากแดดไว้จักมื้อนึงเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าเด้อพี่น้องเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเทาเนาะค่ะที่เฮาลองเพาะเบิ่งเนาะแบบนี้เนาะเฮาเอาไปตากแดดแล้ว เออ รู้สึกว่าหนอนน่ะมันจะไต่ออกมาตาย นำปาก ปาก ปากก้อนเห็ดนะคะ นี่แหละ เออมันจะเป็นอีกวิธีสังเกตอีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะนี่เขาก็เขาก็จะไต่ออกมาตาย นะคะถ้าเฮาบ่เฮ็ดเนาะค่ะเฮาก็จะบ่ได้กินก้อนบ่ได้กินดอกเห็ดเนาะค่ะก้อนเชื้อเห็ดเฮาก็สิทิ้งไปซื่อๆถ้าพี่น้องท่านใดเนาะค่ะเลี้ยงแล้วเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมเทาเห็ดนางรมขาวอะไรต่างๆเนาะตระกูลเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมน่ะพี่น้อง ใส่วิธีนี้เด้อค่ะถ้าผู้ใดเพาะแล้วมันเกิดหนอนเกิด มันจะเป็นไข่แมงวีเพิ่นว่ามันเป็นไข่แมงวีเข้าไปเพาะอยู่ในหัน นะคะแล้วอีกอย่างนึงเนาะค่ะที่เพิ่นแนะนำเนาะค่ะผ้าสแลมนี่เป็น เป็นเหมือนตัวชักชวนเนาะค่ะ แมงวีให้เขามา เนาะค่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากผู้ที่เฮาสั่งก้อนเห็ดนำเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าพี่น้องมีอันใดสงสัยเนาะค่ะ หรือว่าอยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติม เนาะค่ะ จากบ้านสวนต้นนุ่นก็ อ่าแอด คอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์เนาะค่ะ ฝากคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตอบนะคะ ทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็ อ่าพี่น้องอยากได้ก้อนเชื้อเห็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะปักพิกัดไว้ให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะสำหรับก้อนเชื้อเห็ดของเราสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง อ่าอยากจะได้คำแนะนำเนาะค่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้เฮาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ